4 5
โอ้สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่งานมวยไทยโลกครับ วันนี้ปีนี้เขาจัดที่หัวหิน
การไหว้ครูมวยไทยในครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด มวยไทย ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก
คลิปนี้นะครับพวกเราเก็บบรรยากาศที่ไปเที่ยวที่หัวหินมาฝากทุกคนนะครับ ไปเที่ยวงานมวยไทยครับ
แล้วก็เป็นปีที่เขาจัดสร้างสถิติโลกด้วยนะครับ คือมีคนมาเขาเรียกอะไรนะรำมวยไทย
รำมวยอ่ะ
เขาเรียกรำมวยไทยใช่ไหม
ใช่
เอออย่างงานที่มี จัดกันหลายวันด้วยนะครับ
ใช่โดยปก
คือมี festival ในนี้ด้วยอ่ะ
ติแล้วเป็นงานที่จัดประจำทุกๆปี
ทุกปีที่อยุธยาเนาะแต่ก่อนที่เราไปเคยเห็นนะเนาะแต่ปีนี้มาจัดที่
อืม
หัวหินครับ
แล้วก็คนเยอะมากเอนจอยเพิ่งเคยมาที่เพิ่งมาเห็นกับตาครั้งแรกรู้สึกว่าแบบโอ้
ใช่ในงานไม่ได้มีแค่ว่าจะมีแบบทำสถิติโลกอย่างเดียวนะในงานก็จะมีแบบอะไรที่เกี่ยวกับมวยไทยอ่ะหลายอย่างเลยไม่ว่าแล้วก็มีพวกกิจกรรมท่องเที่ยวที่รอบอยู่รอบๆบริเวณด้วย
ขนลุก ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็คนที่มาร่วมงานนี่ก็คือแบบทุกคนที่แบบว่าแบบอินกับมวยไทยอ่ะก็มาทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เออ เออ ชาวต่างชาติโอ้ชาวต่างชาติเยอะมากอ่ะ
ชาวต่างชาติแต่โดยปกติงานนี้เป็นงานที่ชาวต่างชาติมาเยอะอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับใครมาไม่ทันปีนี้ยังไงก็ ปีหน้าลองไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผมว่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมนะครับคือตื่นเต้นนะฮะแล้วก็แบบโอ้โหได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมวยไทยสุดยอด
<laughs> มีของที่ระลึกเล็กๆด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแม่
เป็นแบบพวงกุญแจนะ
เดี๋ยวเราจะเดินดูทั้งหมดเลยดีกว่านะ
เออ สีแบบเด็ดมาก เออ เท่ฟุตบอล เออเห็นแล้ว น่ารักดูนวมสีขาวสวย สวยเด็ดอะดูดิ เฮ้ยเข้าอะเท่มากโอ้ทุกคนบรรยากาศแบบ คึกคักมากเลยอะแล้วก็ ไม่คิดว่าลายอะไรนะกางเกงมวยอะไรพวกนี้สวยขนาดนี้นะเขาออกแบบได้ดีมากเลย
รู้สึกว่าพอมาอยู่ในงานนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้อยากเรียนมวยไทยว่ะ
คุณภาพดีด้วยนะ อืม <laughs> เออ
<laughs> รู้สึกว่าอยากไปสมัครเรียนตอนนี้อ่ะ <laughs> มีไหม
มีเตะต้นกล้วยด้วยว่ะโชว์อ่ะเฮ้ยนั่นไงเด็กอ่ะ
ไหนอ่ะไหน
มีเด็กเขาไปเตะเต็มเลยอ่ะ
เราต้องไม่ เราต้องเตะแข้งที่มันลุยๆแล้วดิเราจะได้ดูแบบเท่ไง
เอออ๋อได้อื้อหือ
เจ็บเหรอ น้องบอกว่ามันเจ็บ หมายถึงว่าหนูบอกว่าหนูเตะบ้างได้ไหมน้องบอกว่ามันเจ็บ
โอ้โห
น้องบอกว่าหนูบอกว่าขอเตะบ้างได้ป่ะบอกว่าได้แต่มันเจ็บนะ
<laughs> เราแค่เข่า บัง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 เตะขาซ้าย เตะขาขวา เฮ้ย
เออเจ็บอ่ะ
และนี่ครับเป็นมวยไทยที่ผมประทับใจมากเลยครับ มวยไชยาครับ
โอ้ยเท่นะ อันนี้คือมวยไชยานะครับ
มวยไทย
ที่เราเห็นตรงเนี้ย
เอกลักษณ์ของมวยไทยยาคืออะไรอะคะ
ก็
ความแตกต่างของ
หลักๆก็การป้องกันครับ
ป้องกัน
เน้นป้องกันก่อนเข้าไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อก่อนที่จะจู่โจมแบบนี้เหรอคะ
อืม
ใช่ครับป้องกันเสร็จแล้วก็มันจะตอบโต้ได้ครับ
รับแล้วเราจะเห็นช่องอะไรเงี้ยเหมือนตัดกำลังครับเหมือนเขาต่อยมาอย่างเงี้ย
ต่อไป
เนี่ย ปุ๊บเนี่ย เขาโดนศอกเขาก็เจ็บเนี่ยสมมติเขาเบี่ยงมาปุ๊บเบี่ยงละอะไรเงี้ย ศอกแล้วก็เบี่ยงอีกครั้ง ปั๊บเนี่ยเราจะเน้นตัดอาวุธตอนเนี้ยเขาต่อยตรงมา ปั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยหาช่องสวน
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
โหเท่มากเลยสุดยอดครับ
อ๋อ ครับเหมือนอ่ะ
ขอบคุณครับ
เขาต่อยมาอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะยืมแรงเขาเงี้ย ปุ๊บอย่างเงี้ยเราจะใช้แรงเขาแล้วเราจะเข้าไปเงี้ยเขาต่อยอีกทีเหมือนเราเดินถนนเนี้ยเราเดินปุ๊บเขาต่อยหน้า
โอ้ เออ
เนี่ยเราจะยืมแรงเขาเข้าไปเงี้ย
โอ้โห
มันเหมือนเขาต่อยตรงหน้าปุ๊บเนี่ยเราเข้าซองแล้วเราก้าวแล้วยังเข้าแล้ว
หุยอื้อหือ
อะไรเงี้ย
เป็นท่าที่เด็ดมาก
เราจะเน้นบวกอะสมมติเขาต่อยมาหลัง
อืม
เปิดแล้วก็ฟันอะไรเงี้ยแต่มันก็จะบล็อกอะไรเงี้ย
อืมโอเคขอบคุณมากครับผม
ประมาณนั้น
สุดยอดเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับ กลับมาอีกทีต้นกล้วยเละไปแล้วฮะ สุดยอดมาก ดูรุ่นผู้ใหญ่เตะแบบ แบบ หน้าหัวเข่าแดงเลย
เจ็บ เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไปเตะมาใช่ไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
คือเราเข้าไปใกล้สุดได้แค่ตรงเส้นนี้ <laughs> แล้วมันไกลมากเลยอยู่นู่นน่ะ
ใช่มันแบบไกลมาก
เห็น ใช่เห็นตากล้องบางคนก็ไปยืนอยู่บนสแตนสี่เหลี่ยมๆตรงนั้นน่ะแต่มันก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เลนเราเข้าต้องสักประมาณ500 600อ่ะ
เออ
ถึงจะเห็นถึงตรงนู้น
คือถ่ายรูปไปกล้องผมซูมแล้วเห็นนิดเดียว
ใช่ใช่
แต่ บอกเลยว่าถ้ามา
รู้สึกฮึกเหิม
ในเนี้ยที่นี่เองแหละผมว่าโอ้โห อยากจะเรียนมวยไทยเลยขึ้นมาเลย
รู้สึกอยากจะสมัครเรียนเลยอะ
<laughs> ใช่
กลับไปสมัครเลยไหม
ดูแล้วแบบ
เดี๋ยวไปซื้อนวมก่อนดีกว่า
รู้สึกตื่นเต้นตามมาตอนเนี้ย เดี๋ยวขอดูเก็บภาพบรรยากาศกันนะครับผม
ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกจำนวน 3,660 คน ซึ่งเป็นการไหว้ครูและไล่ลำเบื้องหน้าพระพักตร์พระบรมราชานุสาวรีย์
มีจำนวนเท่าไหร่นะ
คัตสึโยชิ เป็นกรรมการผู้ตัดสินจาก
3,660
Guinness World Record พร้อมสักขีพยานอีก2ท่าน
กราบครั้งที่สอง กราบครูบาอาจารย์
ตอนนี้กิจกรรมไหว้ครูมวยไทยที่เขาจะบันทึกเป็นสถิติโลกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
แล้วถวาย
ก็ที่เขาเลือกเอาวันนี้นะครับในการจัดกิจกรรมเนี่ยเพราะว่า
แม่ธรณี ทิศตรงหน้าขึ้นสู่อก
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับจะตรงกับวัน
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
มวยไทยครับ ซึ่งเป็นวันนี้ที่เขาเลือกเอาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ก็เพราะว่าถือเอาวันที่สมเด็จพระสันเพชรที่ 8 นะครับหรือว่าสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยเสด็จขึ้นครองราชย์ครับแล้วก็ด้วยความสามารถพระปรีชาสามารถของพระองค์เนี่ยด้านมวยไทยเป็นที่ประจักษ์แล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ด้วยก็เลย
สอดสร้อยมาลา จำนวน3ครั้ง
ยึดเอาวันนี้แหละครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นวันมวยไทยครับโดยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้หลายๆปีเนี่ยเขาจัดกันที่อยุธยานะครับแต่ปีนี้พิเศษนิดหนึ่งเขาคงต้องการใช้พื้นที่เยอะๆนะก็เลยมาใช้ที่หัวหินนะเพื่อจะทำลายสถิติโลกอันนี้เดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าเขาจะจัดที่ไหนนะครับแต่ว่าปีนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับผม
ที่หนึ่ง ขึ้นท่า เปลี่ยนทิศ บุพกันพุ่งหอก ตัดไม้ข่มนาง กราบครั้งที่สองกราบครูบา เปลี่ยนทิศ ทิศที่สอง ทิศที่สี่สอดสร้อยมาลา
และปีนี้ก็เป็นปีที่เราสามารถบันทึกสถิติโลกลง Guinness Book ได้ด้วยนะครับ มีคนมา
เปลี่ยนทิศ
ไหว้ครูมวยไทยเนี่ยทั้งหมด 3,360 คนครับ
ท่า รับหอกโมกกษัตริย์
มวยไทย ศิลปะการต่อสู้ ที่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นมรดก ทางวัฒนธรรม ของชาติไทย
แม่ไม้มวยไทย15ท่า ปฏิบัติมาซัดหอกกับติด ฟัก หลัก คอย หาง หาง
เสียดายอยู่อย่างหนึ่งครับ งานนี้ตั้งใจจะมาถ่ายรูปบัวขาวนะครับ โอ้โห แต่ว่าเห็นอยู่ไกลๆลิฟต์นู่นเลยนะฮะ เอาไว้โอกาสหน้าครับ ถ้ามีโอกาสแบบเจอบัวขาวจะถ่ายรูปคู่ให้ได้เลยฮะ
สถิติโลก 3,660 คนกับการไหว้ครูมวยไทยครับ
และพิธีกรเขาก็ประกาศ
วันที่ 6 กุมภาพันธ์วันมวยไทย
บันทึกสถิติโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เบื้องหน้าพระพักตร์พระบรมราชานุสาวรีย์
3,360 คนครับ กับการไหว้ครูมวยไทยครับ
พระมหากษัตริย์ไทยทั้ง 10พระองค์ ที่ประดิษฐานตั้งอยู่ณอุทยานราชภัฏแห่งนี้ และท่ามกลางสักขีพยานของประชาชนคนไทย และชาวต่างชาติที่มาร่วมชมการบันทึกครบรอบ 320 ปีในวันนี้ รวมทั้งเป็นการเผยแพร่มวยไทย มรดกของชาติไทยในการท่องเที่ยวเชิงกีฬามวย ได้มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับหน้าที่แห่งนี้ได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการประกาศสักดาความยิ่งใหญ่ของมวยไทย มรดกไทย มรดกโลก
มรดกไทย มรดกโลก
วันนี้เป็นวันความภาคภูมิใจของคนไทยร่วมกันทั้งประเทศนะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากทุกคนนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มีโอกาสมางานมวยไทยแบบนี้นะครับ แล้วก็ประทับใจมากๆเลย โดยเฉพาะมวยที่ผมรู้สึกว่า โอ้โฮ ลีลา แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ก็คือมวยไชยานี่เอง ถ้ามีโอกาสลงไปเที่ยวแถบสุราษฎร์นะครับ อยากจะไปทำสกู๊ปเรื่องนี้จริงๆเลยนะฮะ โคตรเท่เลยอะมวยไชยา เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ